วัดป่ากฤษดาวราราม บ้านโศกม่วง ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ 16-17 พฤศจิกายน 2568 วัตถุประสงค์ เพื่อสมทบบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรมแห่งใหม่ วันที่ 16 กิจกรรมขบวนแห่แผ่บารมี ช่วงเย็นปฏิบัติธรรม จุดประทีปเป็นพุทธบูชา สวดมนต์ อิติปิโส 108 จบ และสวดบทจักรพรรดิเพื่อปรับภพภูมิ วันที่ 17 กิจกรรม ใส่บาตรคณะสงฆ์และพิธีบวงสรวง ต่อจากนั้นเป็นการหยอดย่ามพระสีวลี เพื่อสมทบบุญร่วมกันเพื่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรม และร่วมถ่ายภาพบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ร่วมกัน
ธุ สาธุ อนุโมทามิ โอ้ย รวยรวยรวย รวยรวยรวย รวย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 